สวัสดีค่ะไม่ก่อนจ้า <Okay. S 1> ไปเที่ยวห้าง <Okay. S 1> เติมลมก่อนค่ะ <Okay. S 1> เติมลมหลดจริงๆเขาจะมีแบบเป็นสายติดกับปั๊มให่น้ำจัะแต่ว่าพอดีตรงสายไม่ว่างก็เลยได้หิ้วมาเติมไกลๆหน่อยค่ะอ๋อจะมาห้างกัน ว่าจะมาหาซื้อเชื่อให้ชายไปได้ช้ำได้กลับไปที่เราได้กลับไปซื้อที่เมืองแม่พันแอนพีเวนเตบอกสิเดตะแอนพีเฮเวนเตะเดมเฮนนิดออกสองเยอหยอได้หนิหยอหลังนี้นนน รียกาแมนเดียนโอเคจะให้ฉันนะฉันเตร็เสร็จก็อิ่วไปคืนค่ะตรงถังตรงนั้นค่ะโอ้ตรงตู้รถเขาก็จะไปจอดอันนี้ก็กลับบ้านมาเิดดูแลสวนค่ะล้างตรงล้างโต๊ะค่ะผ่านหน้าหนาวมาสกปรก มาล้างโต๊ะล้างเก้าอี้กางเต้นแล้วก็มานี่ค่ะประกอบน้ำพุไม่มีผู้ช่วยหนึ่งตัวอ,อหนึ่งคนสนใจมากผู้ช่วยของเรา ของเราก็มาบังกล้องอย่างเดียวครับพลังก็ทำงานไปค่ะการประกอบประกอบง่ายมากแต่ว่าอ่านอยู่ค่ะวิกก ฝรั่งข้างบ้านถามอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้อจ้ะเราก็ลืมจากมีบ่มีอยู่บ้านนาซิมี เป็นจานร,รับแสงค่ะตัวนี้การรับแสงข้างบนก็จะเสียบ <c oughs> หัวน้ำผุุ หยิบมาหนึ่งตัวกวดหักเลยค่ะหักมาเรียบร้อยหนึ่งตัวหักเพราะว่ามันเป็นตัวประกอบแบบขามันนะจ๊ะที่แบบว่ากันไม่ให้เขาติดขอบอันจก

Är det någon Vatten upp! Vatten upp! Vatten? Ja! Jaha! Här! Ja, var det, kommer vattnet från då? Ja, inne här. Ja, men vattnet, vad kommer det någonstans? Slangen? Ja, svart i. Vad ska man sätta i slangen då? Så? Nej, inte i slangen. Bara vatten. Bara pool. så alltså i poolen? Ja! Den funkar nog. Med solen. Ja. นี่จะุดทับบดตรงส่วนเนี้ยเดีกยับข้บดเน็มจะต้องกับแดงฮฝรั่งก็ไป ล้างอ่างน้ำล้วค่ะเพราะว่าตัวเก่าพังแล้วค่ะเก่ามากแล้วผ่านมาหลายหนาวแล้วล้างอ่างตเติมน้ำ <c oughs> เตรียมรอยน้ำผุเรา Det här är stålband som går med bandsåg fast som ligger i eldriven. Så går den på en räls. Ja. Det är inte, det är inte så borta. Det är mycket vatten, det räcker ju rätt Hur många olika vatten? Ska man ställa in den? Äh? Är det olika munstycke? Ja, en Nu är det lite sol, tänk dig sen när det kommer jättemycket sol. Nu. Din jävla på.

น้อยๆค่ะเดี๋ยวถ้าแดดแรงน่าจะขึ้นสูงก่าน,นี้นี่มีน้ำผู้ส่วนตัวครับน้ำผู้พลังเสียงเดี๋ยวไปแล้วครับผู้ซีมน้ำไแล้ว Det jag Du fylla på något vatten, det hela tiden. Där. Mm. Ja, det Det är samma vatten. han lever väl nog fylla på lite bra. Det blåser ju jo. lite ibland. Ja, det ser du. Ja, det är bra. Jag köpte den där någonstans då? Jag köpte den från internet. Den, um... Jag ser det i Födbok, då kommer Lekam hela tiden. Lekam i Facebook, ja. Det har jag Man bogar på fontän. Solcell Ja. Jag beställde från internet igår. Jag har två kapskivor till röjsågen. 119 kronor styck. Köpte två. Ingen svår Två till, då där med här.

Ja, det är den där bruna. Jag är skiträdd för karlar.